ข่าวประจำรายการวันนี้ครับผลของการที่เราดึงประเทศไทยกลับมาสู่ระบบอำนาจของราชาธิปไตยขัดขวางการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ทุกวิถีทางใช้คุกตารางคมคู่ไม่ให้ใครเสนอความเห็นใช้ศาล ซึ่งสั่งการโดยเบื้องบนมันจะช่วยได้เหรับวันนี้กำลังใช้อำนาจหนักไปกว่านั้นอีกค,ค่มคูครับคุณไม่พูดเรื่องนี้คุณไม่พูดที่จะเข้าไปเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ฉันก็ส่งคนไปค,มค่มขูคุณเพราะว่าคุณเป็นนักข่าว มีการชุมนุมของประชาชนเรียกร้องให้มีการถอนหนึ่งหนึ่งสองคุณก็ไปทำข่าวแล้ววันนี้คนฟังคุณเยอะเหลือเกินคุณเป็นนักข่าวที่คุณเสนอเรื่องที่พูดถึงการเคลื่อนไหวของประชาชนทำให้ประชาชนสนใจคุณมากฉันปิดรายการเธอไม่ได้ เพราะเธอไม่ทำผิดอะไรแต่ฉันไม่อยากให้เธอพูดเลยใช้วิธีค,มค่มขู่เหตุการณ์นี้คือกรณีของคุณสีโลดหรือที่เราเรียกว่าอาจารย์สีโลดคล้ามไผ่บุ์อาจารย์สีโลดคนนี้เนี่ยผมไม่ต้องแนะนำรูปของท่านเพราะใครก็รู้จักท่านมากกว่าผมอีกพี่ชายเขาชื่อ เป็นเพื่อนกับผมองค์อาจคลามไัูบุ์เป็นสอสอเคยเป็นสมาชิกสภาอยู่กรุงเทพมหานครท้องถิ่นด้วยกันนี่ขนาดพี่ชายก็เป็นผู้แทนนะตัวเขาเป็นอาจารย์นะแล้วเขาไม่เคยพูดจาบจ้วงวังนะเพียงแต่เขาเป็นนักข่าวถึงลูกถึงคน ออกข่าวการชุมนุมของประชาชนถ้ามีการชุมนุมของประชาชนของนักศึกษาเขาจะลงไปทำข่าวที่ท้องที่เลยไม่ว่าเอา่อกลุ่มการชุมนุมนั้นจะต่อต้านหนึ่งหนึ่งสองเรียกร้องให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองอะไรก็แล้วแต่เขาก็ไปทำข่าวเขาไม่ผิดนี่คนจะผิดก็เป็นคนพูดสิคนแสดงออกก็ว่ากันไปเขาเป็นนักข่าวครับ คนฟังเขาเยอะอยู่ๆนี่ครับนี่เป็นลิสต์ผมยืนยันสนับสนุนให้ว่าสิ่งที่อาจารย์สิโรธออกข่าวว่าเป็นเป้าหมายที่ถูกเรื่องางานเป็นเรื่องจริงครับเพราะผมก็มีชื่ออย่างเงี้ยอยู่ในแบบฟอร์มอย่างเงี้ยครับของกรรมนอ ที่เขาพรางรูปอื่นหมดนี่คือบัญชีที่รัฐบาลเผด็จการนี้เอาขึ้นบัญชีไว้ชื่อคนนั้นชื่อคนนี้แล้วก็ให้ตำรวจทหารติดตามแบ่งเกตคนนี้เกต A เกต A บวกเกต B เกต C ข้อมูลข่าวสารผม รับมาได้ถูกต้องคุณสมยศพฤกษากเกษมสุขก็เป็นคนที่อยู่ในลิสต์เหล่านี้อาน o จานิวเยอะแย,ยะครับมันทำบัญชีอย่างนี้ไว้เลยแล้วบัญชีเหล่านี้จะถูกติดตามจากเจ้าหน้าที่ที่ผมบอกกับท่านไว้แล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการจัดเกรด แล้วพอจะมีเหตุจะมีงานต่างๆเช่นถ้าจะเป็นงานเกี่ยวกับกษัตริย์เกี่ยวกับพระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จไปแจกปริญญาจะเสด็จไปอนุสาวรีย์ไปวางพวงมาลาที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าจะต้องเสด็จเนี่ยตำรวจพวกนี้จะใช้ลิสต์ชื่อเหล่านี้ไปข่มขู่เขาไปที่บ้าน ของคนเหล่านี้แล้วไปแสดงตัวเป็นตำรวจบางทีก็แต่งตัวตำรวจไปบางทีก็ไม่แต่งตัวตำรวจแต่ไปแสดงตัวแล้วก็ถามเลยว่างานนี้เนี่ยท่านจะไปหรือเปล่าคือคมคูอย่างนี้หละครับเรื่องนี้ไม่ได้เกิดครั้งแรกกับอาจารย์สีโรดเกิดกับหลายหลายคนแต่วันนี้อาจารย์สีโรดเจอเองครับ เขาถ่ายรูปไว้ได้ด้วยครับนี่ครับหน้าตาอย่างเงี้ครับมันจะเป็นตำรวจหรือจะเป็นโจรอะไปข่มคู่ถึงบ้างของอาจารย์ศีโรธอาจารย์ศีโรธก็ออกอากาศไปแล้วในรายการของ Vo i c e TV ว่าแม่อายุ90ตกกระจเพราะคนหน้าอย่างนี้ครับไปค่มคู่ท่านลองนึกดูสิครับนี่ประเทศอะไร วิธีการอย่างนี้มันเป็นพฤติกรรมเดียวกับที่ไปค,มค่มขูนักศึกษาที่พูดถึงเรื่อง1นึยกเลิกหนึ่ง1 2. ไปค่มคูบุคคลนี่ครับนี่คือบทบาทข้ออาจารย์ศีโรดไปค,มค่มขูบุคคลที่เป็นผู้แทรนรัศดรอภิปรายตัวช่างในสภาอย่างคุณรังสิบันลมก็ส่งคนไปค่มคูอย่างนี้ครับ อาจจะบอกได้ว่าลังสิมันลมอภิปรายเรื่องตัวช้างซึ่งมีลายเซ็นของกษัตริย์เซ็นชื่อคู่กับนุ้ยสั่งการให้คนนี้เป็นผู้การที่นั่นคนนี้เป็นผู้กับกับที่นี่สั่งการที่เรารู้แล้วว่าข่าวอย่างนี้มีก็เลยสันิทฐานว่าวังไม่พอใจเลยก็เลยไปขม่มขู่อ่ดังนั้นผมบอกว่าถ้ายังทำอย่างนี้อยู่อีกเนี่ยเขาต้องเชื่อว่าวังคำสั่งทั้งนั้น คุณรู้ได้ยังไงสุน,นัยผมบอกท่านเลยครับนี่คือการกระทำนอกกฎหมายของตำรวจนี่คือการกระทำนอกกฎหมายของทหารแล้วคุณกล้าทำนอกกฎหมายนี่ประยุทธ์สั่งคุณคุณกล้าทำะ่ะวันนี้บอกเลยครับที่กล้าทำาอย่างนี้เพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลน,นาครบาลหนึ่งนครบาลสองผู้กำกับผู้การต่างๆตัวช้างทั้งนั้นตัวช้างจากหวังตั้งให้ทั้งนั้นไอ้พวกนี้ก็เลยต้องทําเพราะรู้ว่าวังต้องการอะไรการกระทําวันนี้เป็นที่รู้กันว่าถ้าเป็นความต้องการของถงหวังแล้ว ไม่มีความผิดกูทําได้ทั้งนั้นทะลุฟ้าก็กลายเป็นทะลุแก๊สปราบเด็กปราบอะไรต่างๆที่ท่านเห็นรุนแรงทั้งหมดเนี่ยมันมาจากที่เดียวกันหมดคนเข้าใจแล้วนะแล้วยังทํากันอย่างนี้อีกเนี่ยผมถึงบอกว่าดูเหตุการณ์ขบวนการสาธารณรัฐในอังกฤษไม่โตเลยครับ ทำรรมาสี่สิบกว่าปีไม่โตเลยเพราะอะไรเพราะอังกฤษเขายอมกษัตริย์อังกฤษยอมอยู่ใต้กฎหมายส่วนจะมีสิทธิพิเศษประชาชนก็เอา้าไม่ว่ากันดังนั้นการที่เรายอมรับกฎหมายเนี่ยกษัตริย์ยอมรับกฎหมายไม่ใช่ยอมรับกฎหมายย่อยักหายนะศาลวันนี้ทำกฎหมายย่อยักหายคมคูกัน คุณโรมก็ถูกคมขู่ไม่ใช่เท่านั้นครับเหตุการณ์นี้ในอดีตเมื่อปีห3สามเพนกวินก็ถูกคมขู่ไม่รู้ก i̇şte. ี่ครั้งก่อนถูกจับแล้วไม่ให้ประกันก ah. ็ไปคมขู่พ่อคมขู่แม่เขาคุณเอกกชัยหงษางวัน yes. ขุกถูกคมขู่แล้วก็ถูกทำร้ายด้วยถูกทำร้ายร่างกายด้วย คุณจานิ้วก็เจอไปหลายรอบครับน,นี่นังสือพิมพ์ลงข่าวทั้งนั้นคุณจานิ้วไม่เคยพูดถึงกษัตริย์แต่พูดถึงพระเดชการมันก็ตีจนอ่วมผมนึงบอกว่าวันนี้นี่ครับไปปลาใสาก็ถูกชายหนุ่มไม่รู้ใครขึ้นไป ดึงมโครโฟนออกมาถ้าการปลาใสาจะเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับสถาบันบุกทันทีคนก็เลยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มาจากความไม่พอใจของวังอา้าวเราอาจารย์สิีโรดเขาไม่ได้พูดเรื่องวังเลยทำไมคุณไปทำกับเขาอย่างนั้นล่ะก็เพราะคนเชื่อว่าวังไม่พอใจตำรวจที่ได้รับตัวช่าง ได้มีตำแหน่งเพราะตัวช้างกดใช้วินิจฉัยเนื่องจากอาจารย์สรีโรจเป็นคนทำข่าวถึงลูกถึงคนพูดถึงประยุทธเ์เต็มๆส่วนกิจกรรมใดที่พูดถึงกษัตริย์อาจารย์สรีโรจก็ไปทำข่าวในฐานะเป็นสื่อก็เลยหมั่นไส้ส่วนวังสั่งหรือเปล่าไม่มีใครรู้ครับผมถึงบอกว่าในประเทศนี้เนี่ยครับ เราไม่เห็นไฟะแต่เราจะเห็นควันเราไม่เห็นประจักษ์พยานแต่เราจะเห็นพยานแวดล้อมแล้วเชื่อว่าเช่นนั้นแล้ววันนี้เราคิดว่าทําสิ่งเหล่านี้แล้วคนจะไม่รู้อะไร,ะไรเลยเลยประชาชนที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องกษัตริย์เลยไม่ได้พูดถึงหนึ่งหนึ่งสองเลยเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกสิทธิอันชอบธรรมก็ถูกปราบอย่างชาวชนะ อ่าผมเอานี่เหตุการณ์เมื่อปีห้เจก็เหมือนกันเรียกร้องเรื่องเหมืองทองก็ถูกชายหนุ่มคุ้มไอ้โมงบุกตีแล้วไม่เป็นคดีตกลงประเทศนี้เราใช้ความเถื่อนอย่างนี้บกครองประเทศภายใต้รัฐบาลคุณประยุทธ มันก็เลยมินเมสิครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตาสีโรดก็คล้ายๆเกิดขึ้นกับคุณสมยศพึกษากเกษมสุขเกิดคล้ายๆกับคุณเพนกวินคล้ายๆกับคุณรังสีมันโรมซึ่งมันโยงหมดเลยครับความสงสัยเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้เกิดความคลี่คลายกระจ่างขึ้นแต่มันหนักขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรัฐบาลคุณระยุทธ์ อย่างนี้จะเรียกว่าคุณประยุทธ์กาลังส่งเสริมวังหรือกําลังทำลายวังท่านพิจาราดูนะครับ